สวัสดีจ้า ครัวคุณหมวยเปิดแล้วค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วก็มาทำอาหารไว้รอทุกคนนะคะ แม่ก็จะนำน้ำพริกปลาร้าสับนะคะ มาผัดสุกนะ เติมพริกเพิ่มน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า มีแบบผัดแล้วก็แบบยังไม่ผัดด้วยนะ แตงกวา แล้วก็จะมีมะเขือจ้า มีปลา ปลาขาวเนี่ย ท้องเขามีไข่เต็มเลยนะ ไก่ทอดของลูกชายค่ะ ตัดภาพมาประมาณ 3 ทุ่ม ป๊าป๊าก็เลิกงานมาแล้วนะคะ แม่หมวยไม่ได้ทานด้วยนะ เพิ่งทานไปช่วงบ่าย 3 ยังอิ่มอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ น้องซันเดย์เขาออกมาทานแล้วค่ะ เด็กอะไรไม่รู้ชอบกินแต่ทอดไก่นะ ปู่กับย่าก็นั่งรอลูกชายจนกว่าจะเลิกงานนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มนะคะ ก็ยังนั่งรอก็มากินพร้อมกันจ้า ส่วนลูกชายบอกว่าเหม็นปลาร้าขอไปกินในบ้านดีกว่า ร้อนด้วย ขอไปเปิดแอร์ฉ่ำๆอยู่ในบ้าน โอเค งั้นไปกินในบ้านเลยจ้า กับข้าวบ้านเราก็จะประมาณนี้เลยนะคะ วันไหนที่มีน้ำพริกเนี่ยทุกคนก็คือจะทานข้าวได้เยอะเลยนะคะ ก็จะอร่อยกันทุกคนเลย ปลาที่ปู่ซื้อมาจากตลาดป้าไสวก็คือไข่ทุกตัวเลยนะคะ คุ้มมาก ไม่ต้องไปหาให้เหนื่อยเนาะ ไปซื้อแม่ค้าได้เลยจ้า พิกัดตลาดป้าไสว สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้